พบกันเลยทีละท่านเริ่มจากที่ L'Oreal Paris Thailand Spokesperson ครับ Give it up for คุณ นี่แหละครับ the one and only ยิ้มสวยๆกับกล้องก่อนเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตให้ช่างภาพได้เก็บภาพนะฮะ There you have it, ladies and gentlemen, the one and only spokesperson ที่อยู่กับ L'Oreal Paris มาอย่างยาวนานครับ represent ได้ดีที่สุด เดี๋ยววันนี้ได้มาพูดคุยกับเธอแน่นอนครับ ถึงความเจ๋งของ Clinical Grade ตัวนี้ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ปรบมืออีกครั้งครับ คุณชมพู่อารยาครับ Thank you so very much. ทุกท่านครับ และนี่คือ New Face of L'Oreal Paris Revitalift มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับ งดงามมากๆ เรียนเชิญมาดามแป้งได้ยิ้มสวยๆ กับกล้องก่อนเลยนะฮะ โพสต์ค้างไว้สักเล็กน้อย มองไปตรงหน้าเลยนะครับ สวยงามครับ ขอบพระคุณครับ เรากดยิ้มสวยๆกับกล้องได้เลยนี่แหละฮะ เอาละฮะเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีครับ และขออนุญาตพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับ L'Oreal Paris Thailand Spokesperson คุณชมพู่อารยา เชิญนั่งบนเวทีอีกครั้งครับ สุดยอด สวัสดีทั้งสองท่านครับ เรียนเชิญขึ้นหน้าสักเล็กน้อยนะฮะขออนุญาตเตรียมเก้าอี้สักเล็กน้อย เชิญเลยครับ ได้เลยครับ ใช่แล้วครับ ตรงนี้เลยพี่ชมพู่ ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น I'm getting cold feet ตื่นเต้นนะฮะ เพราะว่านี่คือระดับตำนานทั้งสองท่าน ระดับไอคอนของวงการทั้งคู่เลย ปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งด้วย เรียนเชิญเลยครับ ให้ได้ทักทายแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนก่อนเลยอ่ะขออนุญาตเริ่มที่พี่ชมพู่ครับ เชิญครับ
ก็สวัสดีทุกคนค่ะ ก็ ทั้งคนที่เดินไปเดินมาอยู่ที่ Central World นะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติในงานทุกๆคนด้วยค่ะ ก็หลายๆคนวันนี้ที่เจอก็ไม่ได้เจอกันนานค่ะ ก็ยินดีที่ได้เจอกันนะคะค่ะ
ขอบคุณคุณชมพู่ครับ คุณแป้งเชิญครับ ทักทายทุกท่านได้เลยฮะ
สวัสดีนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็สวัสดีท่านผู้บริหารจากทาง L'Oréal Paris นะคะก็ คุณหน้าคุณตาแป้งก็ต้องบอกว่าแป้งค่อนข้างจะตื่นเต้นนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาอยู่ที่ตำแหน่งนี้บนจุดนี้นะคะก็ขอขอบคุณทางผู้บริหารของ L'Oréal Paris นะคะที่ไว้ใจให้แป้งมาเป็น New Face of L'Oréal
ใช่แล้วครับ New Face of L'Oreal Paris Revitalift ครับ ปรบมือดังๆให้กับคุณแป้งด้วย
มากเลย
คู่ควรที่สุดแล้ว ใช่ไหมครับพี่ชมครับ
ด้วยค่ะ
ต้องถามความรู้สึก spokesperson มา
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้อง welcome to the family นะคะ พี่แป้งนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า คู่ควรมากๆค่ะ แล้วก็ผู้บริหารทุกคนตาถึงมากค่ะ
อ๋อ
ควรค่ะคู่ควรค่ะใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ คุณแป้งก็บอกว่าโหดูไม่ออกว่าตื่นเต้นนะครับคือคุณแป้งแบบว่า
ค่ะ
own the stage มาก มาก ๆ เลยจริง ๆ แล้วก็ทั้งสองท่านผิวดูอ่อนเยาว์มาก ๆ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆ get into it แน่นอน แต่ต้องขออนุญาตเริ่มก่อนเลยนะครับว่ามาดามแป้งแน่นอนคือทั้งคู่เลยนะครับเป็นผู้หญิงแกร่งทั้งคู่ ขออนุญาตเริ่มที่มาดามแป้งก่อนเลยนะครับ เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกมิติ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะทั้งในเรื่องของธุรกิจนะฮะธุรกิจประกันรวมถึงแฟชั่น แล้วก็สาธารณกุศลครับ และแน่นอนฟุตบอลไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เคยเป็นทั้งผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงไทยไปฟุตบอลโลก 2 สมัย แล้วก็ผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะฮะที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะเป็นนายกสมาคมผู้หญิงคนแรกของเอเชีย และเป็นคนที่ 7 ของโลก ปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับมาดามแป้งด้วยครับ สุดยอดมาก ๆ จริง ๆ ครับ เป็นไอดอลของทุก ๆ ท่านรวมถึงแบมเองด้วยนะฮะขออนุญาตเรียนถาม mindset รวมถึงแนวคิดความสำเร็จของมาดามแป้งครับ มันเป็นอย่างไรครับ แชร์ให้ฟังได้ไหมฮะ
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแป้งตื่นเต้นนะคะเพราะว่าก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจริงต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ Revitalift ของ L'Oreal เนี่ย
ครับ
สำหรับแต่ก็แป้งก็ศึกษามาเนี่ยสำหรับ Silver Age จริงๆแป้งต้องบอกว่าแป้งดีใจมากโดยเฉพาะได้มาขึ้นเวทีกับน้องชมจริงเราเจอกันตั้งแต่ปีที่แล้วที่เมืองคานแต่เป็นคนนี้ก็ต้องบอกว่า ปีหน้าเนี่ยแป้งจะอายุครบ60 ปีถามว่าใจเสียไหมก็ ใจเสียแต่ก็ภาคภูมิใจและมองลงไปข้างล่างก็เห็นสองพี่ที่ยิ่งใหญ่นะคะพี่ตั๊กมยุรากับพี่ต่ายเพ็ญพักนะคะแป้งก็ไม่ต้องใจเสียแล้วเพราะพี่สวยมาก
โอ้โห โอ้โห
นะคะแล้วก็ คือต้องบอกว่าดีใจ เพราะว่า L'Oreal เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แป้งมองว่าน่าจะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางเบอร์หนึ่งของโลก โดยเฉพาะแป้งผู้ซึ่งทำธุรกิจกับทางฝรั่งเศสมาอย่างยาวนานเนี่ยวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งดูในตลาดหลักทรัพย์ของฝรั่งเศสก็เห็นว่า
ครับ
L'Oreal เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เบอร์ 3 ของตลาดหลักทรัพย์ในฝรั่งเศส ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มีความข้องเกี่ยวกับแป้งก็คือว่า L'Oreal ก้าวเข้ามาสนับสนุนกีฬาฟุตบอล เท่าที่ทราบก็คือเป็น partner กับอาร์เซนอลนะคะ แล้วก็ยังเป็นทีมชาติสเปน ซึ่งแป้งเนี่ยเป็นคนที่ทำฟุตบอลมา 19 ปี
19 ปีครับ
19 ปีนานมากนะคะ เริ่มจากผู้จัดการบอลฟุตบอลหญิงจนกระทั่งวันนี้เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลผู้หญิงคนแรกของเอเชีย คนที่ 7 ของโลกนะคะ ก็คือรู้สึกว่า L'Oreal ไม่ได้โฟกัสอยู่แค่ความงามแล้วก็อย่างเดียว แต่แป้งสำหรับแป้งแล้วแป้งมองว่า L'Oreal เนี่ยมองทุกอย่างเนี่ยใน 360 องศา เป็นแบรนด์ที่แป้งประทับใจเรื่องที่มองถึงความยั่งยืน ซึ่งแป้งว่าเป็นแก่นสำคัญของวันนี้ รวมถึงเรื่องแคร์ถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่แป้งคิดว่าเป็นจุดความสำเร็จมาก ๆ ของ L'Oreal คือแป้งเชื่ออย่างที่เมื่อกี้ท่านผู้เชี่ยวชาญ ดรริชาร์ดพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแป้งคิดว่าผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal เนี่ยผ่านกระบวนการซึ่งแป้งคิดว่าเป็นแก่นแท้ก็คือผ่านการวิจัย R&D มาอย่างละเอียด แล้วก็วันนี้เนี่ยก็นอกจากได้เป็น New Face แล้วเนี่ยนะคะก็
New Face
New Face เนี่ยก็แน่นอนความงามคุณน้องชมนี่แน่นอนนางงามที่สุดแล้ว แต่ว่าแป้งดีใจที่ว่ามันมีความเชื่อมต่อกับกีฬาด้วย แล้วก็ congratulations for Paris Saint-Germain. Even Arsenal lose to Paris Saint-Germain, but Paris Saint-Germain going to play the final match in Munich as UEFA Championship on the 31st of May, and I will be there.
โอ้โห Big round of applause for that.
And I hope to cheer the first time for Paris Saint-Germain
Uh-huh.
นะคะก็
Such a raving fan for football.
มากค่ะ
<laughs>
แล้วก็มีโอกาสได้เจอ happy มากได้เจอคุณโฮมัง ซึ่งคุณโฮมังนี่จริง ๆ ก็เราเจอกันในสนามบอล
อ่าครับผม โอ้โหเนี่ยฮะเนาะทั้งความอินในแบรนด์ ความอินสอดคล้องในฟุตบอล และความสำเร็จทุกๆอย่างทั้งของแบรนด์ แล้วก็ของมาดามแป้งเองด้วยนะฮะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ inspiring มากๆเมื่อสักครู่นี้ พี่ชมบ้าง เช่นเดียวกันฮะ คุณแม่ก็คือคุณแม่นะฮะ แล้วก็คือปังในทุกมิตินะฮะ ในด้านการแสดงในการเป็นนางแบบในธุรกิจของตัวเองรวมถึงความเป็นคุณแม่ด้วย balance ชีวิตได้อย่างไรทำยังไงถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับ
Balance ยังไงเหรอคะน้องแรม
อ่าฮะ
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ perfect ทุกวันหรอกค่ะค่ะก็
ครับผม
ชมก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าโอ๊ยทุกวันของชมมันแบบI have it all together หรือว่าไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าชีวิตมันก็มีวันที่แบบว่ามันยุ่งเหยิงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าจะถามถึงเคล็ดลับอะชมว่าณตัวเองณเวลานี้ในวัยนี้อะไรเงี้ยเราจะ
อืม ครับ
value energy แล้วก็ power ของเรา เพราะฉะนั้นเราจะ prioritize
อืม
เราจะลำดับความสำคัญว่าเราควรจะเอา energy ของเราไปลงกับอะไรบ้าง เช่นตอนนี้ครอบครัวและลูกมาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องงานเป็นอันดับสอง
อืม
การดูแลตัวเองเป็นอันดับสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า balance ยังไงก็คือ จัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ไม่เอา energy เอาพลัง เอา power ของเราไปลงกับเรื่องที่ไม่ไร้ที่มันไร้สาระหรือว่าไม่จำเป็นที่เราไม่ได้ต้องการเห็น
อืม
ผลตอบกลับมาในชีวิตงงไหมเข้าใจเข้าใจใช่ไหมค่ะเพราะฉะนั้นชมว่า
อ่าฮะ เข้าใจเลยครับเข้าใจครับ
balance แบบโอ้โหทุกวันแบบว่าเป๊ะๆมันคงไม่มีหรอกค่ะแต่ว่าเราต้องแล้วในวัยเนี้ยเราควรจะต้องรู้แล้วว่าเราต้องการอะไรแล้วเรา จะลงทุนมันไปกับอะไรบ้าง
โอเคแล้วจริงๆแล้วแบมนึกออกอีกอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งคือต้องอยู่
อืม
up there ในเนี่ย top 3 top 5 แน่นอนคือการ prioritize การดูแลสุขภาพผิว
ค่ะถูกต้องค่ะ
ของทั้งคู่เลยเพราะว่ามันเป็นที่ประจักษ์มากนะฮะไม่งั้นไม่อยู่บนเวทีแบบนี้แน่นอนแล้วก็ทุกคนเห็นด้วย 100%ต้องขอเรียนถามทั้งสองท่านเลยนะครับทั้งพี่ชมพู่แล้วก็มาดามแป้งเลยถึงวิธีการดูแลสุขภาพผิวเป็นอย่างไร
ชมรอฟังของพี่แป้งค่ะ
อ๋อเหรออ่ะงั้นขออนุญาต
ไม่
ใครก่อนดี
ชมสวยอะ ชมน้องชมก็สวย คือแป้งก็อายนะแป้งเนี่ยก็ ดูแลไงอะคือแป้งเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในแดดตลอดเวลา เพราะทำฟุตบอลเนี่ยมันทำทุกวันนะแล้ว
โอ้
ไม่ลงไปดูไม่ลงไปเชียร์ก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนบอกว่าแสงแดดเนี่ยมีผลต่อผิวหนัง
ครับผม มาก
ใช่ไหมคะก็แต่มันก็ผ่านมา 18 ปีแล้วก็ถือว่า ก็โชคดีแล้วก็แป้งเป็นคนที่ทำงานมาตลอดเลยตั้งแต่เรียนจบนะคะตั้งแต่อายุ
ๆครับ
22 ก็ทำงานมาตลอดก็ แต่ก็ให้ความสำคัญเรื่องดูแลตัวเองยังไงเนี่ยแป้งคิดว่าแน่นอนนะคะพอ วัยมาถึง Silver Age แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ต้อง ครีมกันแดดก็มีแล้วก็ไอ้ครีมบำรุงอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
anti aging เนี่ยก็มีนะคะแต่ก็
อืม
พูดว่าไงแป้งก็เป็นคนดูแลสุขภาพเบาๆโดยการที่ว่าแป้งเนี่ยเป็นคนที่ดื่มน้ำ เยอะมาก
อืมครับ
นะคะดื่มน้ำ ค่อนข้างจะเยอะตลอดแล้วก็ โชคดีอีกอย่างหนึ่งพักผ่อนนี่พักไม่พอ
พักผ่อน <laughs> อ๋ออันนี้อาจจะไม่พอใช่ไหมครับ
ไม่มี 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 work life balance ตอนนี้กำลังแย่มากเพราะงานมันเยอะไปหมด ถ้าใครตามข่าวแป้งก็จะรู้นะคะว่าไม่มี work life balance แต่ก็โชคดี ที่ทันนะแล้วก็แป้งก็เป็นคนคิดบวก
ครับผม
กับอีกอย่างหนึ่งคือแป้งเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีอีก คือแป้งเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์
อืม
ค่ะ ก็ไม่ทราบเป็นเคล็ดลับหรือเปล่า
ครับก็เลยอาจจะไม่ได้ดื่มใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็อยากเฮฮาแต่ว่า
อา
แพ้ตั้งแต่ เด็ก
อาก็เลยมีสุขภาพผิวที่อาจจะช่วยให้มัน
เป็นหมดเลยน้องชายก็เป็นแพ้หมดเลยค่ะ
ส่งเสริมได้ด้วยอ๋อ ครับผมขอบพระคุณครับแม่ชมบ้าง
เอิ่มชมว่าวินัยอะค่ะน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนาะแล้วก็
อืม
จริงๆมันก็คงไม่ใช่แค่ว่า ขยันทาครีมทุกวันอย่างเดียวเนาะมันก็เป็นเรื่องของ
ครับ
overall ด้วยก็หลายๆคนก็อาจจะพอทราบว่าช่วงหลังเนี่ยชมก็หันมาสนใจเรื่อง wellness เรื่อง แบบ longevity เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นก็พยายามที่จะดูแลร่างกายตัวเองแบบองค์รวมแต่ที่รู้สึกว่าส่วนหนึ่งตัวเองโชคดีเนี่ยก็คือว่าก็อาจจะคล้ายๆพี่แป้งก็คือว่า
เออ
ก็เลยไม่ค่อยไปทำอะไรที่จะทำร้ายตัวเองมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าโชคดีก็คือว่าการที่เราได้อยู่กับ L'Oreal มาเป็นเวลา ยาวนานมากๆเนี่ย
เกิน 10ปีอะ
ใช่คือชมก็รู้สึกว่าชมได้อัปเดตนวัตกรรมได้อัปเดตแบบอะไรที่มันใหม่ที่สุดที่มันมาจาก research ที่มันเป็น วิทยาศาสตร์ที่มันใหม่ที่สุดสำหรับศาสตร์ anti aging อะไรเงี้ยคือเหมือนเราก็ได้ลองเป็นคนแรกๆเสมออะไรเงี้ยค่ะ
อาดีครับดีครับงั้นไหนๆวันนี้เราอยู่กับ spokesperson แชร์ให้ได้ฟังหน่อยว่านะฮะตัวใหม่
ค่ะ
clinical grade แชร์ให้มาดามแป้งจริงๆแล้วมาดามแป้งก็ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแต่เน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันดียังไงฮะ
จริงๆเมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะได้ฟังเลคเชอร์จากดร.ริชาร์ดไปแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ซึ่ง clear cut มาก
ใช่ค่ะซึ่งเคลียร์มากๆแต่ว่าถ้าจะให้ชมเน้นย้ำจริงๆนะคะก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันใหม่แล้วก็มันเหนือกว่าตอนนี้นะคะก็คือน่าจะเป็นเรื่องของโปรเรตินอลนะคะไดเพปไทด์แล้วก็วิตามิน CG ค่ะซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมาโฟกัสในเรื่องของ8ริ้วรอยสำคัญบนใบหน้าเจ็บแต่ก็จะแชร์นะ
อือฮะ
ที่รู้สึกว่าของชม เห็นได้ชัดในวัยแบบ หลักสี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง มุมปากที่มุมปากที่มันแบบว่ามันตกอะ
เหรอ อืม
มันหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ
นี่แหละค่ะ ตัวนี้แหละค่ะที่จะมาช่วยเราได้เพราะว่าเขาไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของการผลัดเซลล์แต่ว่าช่วยเรื่องของความกระชับความหย่อนคล้อยอะไรอย่างงี้ด้วย
ช่วย ใช่ ถ้าหย่อนคล้อยนี่ต้อง dipeptide เลยนะฮะจะช่วยนะยกกระชับตัวนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนไม่ใช่แค่พี่ชมได้ลองใช้แล้วมาดามแป้งก็ลองใช้แล้วด้วยเป็นอย่างไรบ้างครับกับตัวนี้
ใช่ ก็
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแป้งเนี่ยเป็นคนที่ใช้อะไรน้อยมากเพิ่งมาเริ่มใช้ตอนหลัง แล้วก็
อืม
พอได้สัมผัสกับ ตัว Revitalift เนี่ยนะคะ Clinical Grade เนี่ยแป้งว่าแป้งเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันเหนียวมากๆอันนี้แป้งว่ามีความ
ครับ
ละเมียดละไมแล้วก็มีความเบาแล้วก็ใช้แล้วก็แน่นอน 8 จุดเนี่ยแป้งว่าวันนี้ 8 จุดแป้งมีครบทั้ง 8 จุดเลย
นี
ค่ะ
่
แล้วก็วันนี้เนี่ยตอนที่ทีมงานของแป้งบอกว่าคุณแป้งอย่ายิ้มมากจนเกินไปเพราะจุดตรงนี้มันจะออกมาสุดๆแต่นี่แป้งเป็นคนต้องยิ้มไงคะก็เลย
เอา อ่าฮะ เป็นคน positive ไงฮะก็ต้องยิ้มหน่อย
เพราะเนี่ยมันก็จะเห็นริ้วรอยนะก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็
ครับ
คิดว่าในอนาคตก็ทำแต่ว่ามี ตัว Revitalift เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยโดยเฉพาะตัวไม่ใช่เฉพาะตรงนี้มีทั้ง Day Cream แล้วก็ยังมี Eye Cream คือแป้งเป็นคนที่ยิ้มด้วยตามา มากๆตลอดเนี่ยก็
ครับผม
แป้งว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นอะไรที่ธรรมชาติแล้วก็แป้งมองว่าเป็น ของที่ผ่านขั้นตอนการวิจัยแล้วก็นวัตกรรมมาอย่างละเอียดอ่อนมีการพัฒนาการมาตลอด
อืมใช่นะฮะคุณพิชาบอกแล้วว่าเป็น clinical performance เลยไม่ใช่แค่พูดนะฮะแต่มีงานวิจัยมีออกมาเป็นที่ประจักษ์เลยนะฮะแล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับผมซึ่ง แน่นอนสำหรับ tagline ที่เป็นระดับตำนานเลยก็คือ you're worth it นะครับไหนๆเราอยู่กับไอคอนทั้งสองท่านอยากให้ได้แชร์ให้ได้ฟังให้สำหรับบางคนที่อาจจะขาดความมั่นใจครับแม่ชมก่อนเลย
ก็ จริงๆชมเชื่อว่าทุกคนมี power มีพลังอันเนี้ยอยู่ในตัวเองแล้วอะค่ะมันขาดแค่ความเชื่อเท่านั้นเองค่ะทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ
อืม คนมีของ
ใช่ชมว่าทุกคนมีพลังหรือว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หญิงจะรับรู้ในศักยภาพของตัวเองได้ในตอนเวลาที่เราเป็นแม่แล้วเราจะทำอะไรแบบที่มัน ไม่น่าเชื่อว่าเอ้ยนี่ฉันทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนมีเราทุกคนมี power เนี่ยที่ มันซ่อนอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องอาศัยศรัทธาหรือว่าความเชื่อหรือว่า อะไรบางอย่างที่จะ
มาแบบ trigger
เอามันออกมาใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะ ชมว่ากำลังใจที่ดีที่สุดหรือว่าคนที่จะบอกเราได้ดีที่สุดอะก็คือตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ขอให้เชื่อในพลังของตัวเองค่ะ
ขอบคุณพี่ชมครับ คุณแป้งครับ you're worth it ครับอยากให้ได้ให้
You worth it เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยก็ได้ถกเถียงกับน้องว่า
ครับแบบครับ
เอ๊ะมันมาจาก I'm worth it because I'm worth it หรือว่า you worth it แต่จริงๆแล้วเนี่ยแป้งว่ามันมีความหมายเหมือนกันคือจริงๆแล้วเป็นอะไรที่แป้งเชื่อว่า
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็วันนี้เนี่ยแป้งดีใจที่ L'Oreal เนี่ย เปิดโลกให้แป้งแล้วก็เปิดโอกาสให้แป้งผู้ซึ่ง อาจจะไม่ได้อยู่ใน segment ของความงามมานะคะ แล้วก็มีโอกาสได้อยู่ตรงนี้เนี่ยแป้งก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจ และแป้งเชื่อว่าความคู่ควรเนี่ยคู่ควรกับทุกวัยแล้วก็ผู้หญิงและทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองนะคะ นี่ก็มองคำว่าคู่ควร worth it เนี่ยมันมีความหมายกว้างมาก จริงๆแล้วมันเป็นการทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยแล้วหรือวัยอะไรเนี่ยในทุกประสบการณ์ในทุกวัยเนี่ยเราก็จะมีความทรงจำแล้วก็ความมั่นใจที่ดี แล้วก็แป้งมองว่าการที่แป้ง You Worth It เนี่ยโดยเฉพาะตัวเนี้ยตัว Revitalift Clinical Grade เนี่ยนะคะแป้งก็ลองใช้ดู พอลองใช้ดูเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะที่ชอบ คือนี้แป้งแอบเอ่ยอ้างนิดนึงนะคะ คือหลังจากที่แป้งใช้เนี่ยสามีแป้งผู้ซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ได้เป็นผู้ชายก็ได้แอบว่าเอ๊ะมันไม่เลวนะ ขอลองใช้
อ๋อ
แป้งก็เลยคิดว่าจริงๆคำว่าคู่ควรเนี่ยคู่ควรกับทุกคน แล้วก็แป้งเชื่อว่าพลังที่สำคัญก็คือพลังแห่งความมั่นใจ แป้งมองไปตรงนี้นะ แป้งเห็นที่ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้จริงแป้งรู้จักหมดนะน้องเอมมี่ที่แป้งรู้จักตั้งแต่ปีที่คุณเข้าประกวดเลยตอนนั้นแป้งเคยเป็นกรรมการนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างพี่ต่ายพี่ตั๊กนี่เขาเป็นไอดอลของแป้ง พี่ตั๊กเนี่ยเป็นพิธีกรตั้งแต่บอลหญิงไปครั้งแรกนะคะไปตั้งแต่2015 ก็ยังคือทุกคนมีคุณค่าที่คู่ควรจริงๆ แล้วก็แป้งมองว่าวันนี้เนี่ยโลกของคุณค่าเนี่ยมันขยายไปถึงทุก segment อย่างแท้จริง
ครับขอบพระคุณมากครับคุณแป้งครับ แล้วก็ได้ฝากไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ L'Oreal Paris Revitalift Clinical Grade อ่ะสุดท้ายในฐานะ spokesperson ครับ ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยครับ L'Oreal Paris Revitalift Clinical Grade ครับ
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ โดยส่วนตัวถ้าจะให้ขายของนะคะ ก็ชอบถามว่าชอบอะไรที่สุด
อืม
เกี่ยวกับRevitalift Clinical Series อันนี้นะคะ ชอบผลลัพธ์ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่ว่ากระจ่างใส แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันกระชับขึ้นมันฟูขึ้นค่ะ ซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์ตัวเองมาก แล้วก็นอกจากนี้packaging ก็โดนมากค่ะ ก็อยากให้เปิดใจลองค่ะค่ะ
ครับผมและจะรักแน่นอนนะฮะเป็นการดูแลผิวให้อ่อนเยาว์เลยนะครับ นี่คือ L'Oreal Paris Thailand spokesperson คุณชมพู่อารยาครับ และ New Face of L'Oreal Paris Revitalift ครับ มาดามแป้งขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอเรียนเชิญทั้งสองท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีสำหรับการถ่ายภาพในลำดับถัดไปนะฮะช็อตแรกตรงนี้ขออนุญาตเป็นสองท่านนี้ก่อนเลยนะครับ และจะขอเรียนเชิญท่านบริหารเป็นลำดับถัดไปครับช็อตแรกครับทั้ง spokesperson และ New Face เรียนเชิญครับ ช่างภาพเชิญเลยนะฮะเคยความว่า retinol กันอยู่นะฮะ แต่ว่าสำหรับเอกสิทธิ์เฉพาะของ L'Oreal Paris Pro Retinol ครับ อ่อนเยาว์เป็นแบบ stabilized form นะฮะ เมื่อกี้ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อย Dipeptide ครับ ช่วยเรื่องความหย่อนคล้อย ช่วยยกกระชับ แล้วก็เป็นสูตรที่ดีที่สุดเลยนะฮะ รวมถึงวิตามิน CG ครับ ช่วยเรื่องความกระจ่างใส ได้อย่างดีเยี่ยม วิตามินซีนี่แหละฮะ แต่นำตัว G ซึ่งคือกลูโคสมาช่วยทำให้ประสิทธิภาพ efficacy ดีที่สุดครับ รวมถึงต้องร่วมแสดงความยินดีกับ New Face ด้วยครับ กับ L'Oreal Paris Revitalift Clinical Series นี้เรียนเชิญทั้งสองท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีครับ และขอเรียนเชิญด้านบนเวทีครับ Mr. Patrick Giro, please join us on stage, Managing Director, L'Oreal Thailand. And Milaka, please join us. Thank you. Ms. Janice Hu, please join us as well, General Manager, Consumer Product Division, L'Oreal Thailand. Mr. Roman, please join us. Mr. Roman Weber, Brand General Manager, L'Oreal Paris Thailand. Dr. Richard, please join us once again. L'Oreal Paris Scientific Director. ขอเชิญคุณเกวรีครับ Commercial Director, Consumer Product Division, L'Oreal Thailand ครับ เชิญคุณสวรัตน์ครับ Category Business Development Director, Consumer Product Division, L'Oreal Thailand ครับ มีทั้งหมด 3 วันด้วยกันนะครับที่ทุกท่านเริ่มจากวันนี้มาร่วมหาคำตอบพร้อมกันครับ เพื่อผิวที่อ่อนเยาว์เป็นนิยามใหม่ของความอ่อนเยาว์ครับ และให้ทุกคนได้มั่นใจในผิวอีกครั้งหนึ่งยังอยู่ที่ช็อตนี้นะฮะขออนุญาตเก็บผลิตภัณฑ์สักครู่หนึ่งนะฮะขอบคุณครับอีกสักหนึ่งช็อตครับตรงนี้ Big smile for the camera, please. Front and center. Thank you.
วิดีโอครับ เชิญเลยนะฮะ สวยงามครับ L'Oreal Paris Revitalift Clinicals Clinical Series ขอบคุณครับ Very much. และถัดไปจะเป็นเหล่า Celebrity ที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะ เชิญเลยนะฮะ ขอเชิญคุณปอนยาคอบเส้นครับ เรียนเชิญครับ เชิญคุณตั๊กมายุราครับ คุณต่ายเพ็ญพักครับ คุณเอมี่มรกตเรียนเชิญครับ คุณโยเกิร์ตณัฐชาครับ และคุณโมเมนภัสสรครับ เรียนเชิญครับนี่คือเหล่าเซเลบริตี้คนสำคัญนะฮะ สวยทุกท่าน สวยเหนือกาลเวลาครับ ต้องเรียนเชิญด้านบนเวทีนะฮะ เชิญครับ เชิญทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเหล่าเซเลบริตี้ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ คุณแป้งขอเรียนเชิญอยู่ต่อครับ และคุณชมพู่ขอเรียนเชิญอยู่ต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เซตถัดไปครับ ขอเรียนเชิญคุณเปรมวรุษเชิญฮะ คุณบุญนพนัทฮะ และคุณหนิงกีรติครับ คุณก๊อตจิทัชพรครับ คุณป๋อมแปมนิติครับ คุณก๊อฟกิติพัฒน์เชิญครับ นี่เป็นอีกครั้งครับที่ L'Oreal Paris ในฐานะผู้นำด้านความงามระดับโลก ได้นำวิทยาศาสตร์และนวัตรอยก่อนวัย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ระหว่างคิ้ว รอบดวงตา รอยตีนกา หรือรอยร่องแก้มครับ หรือรอยมุมปากคอ แล้วก็ริ้วรอยทั่วใบหน้าฮะ นี่แหละฮะกับ 8 จุดสำคัญบนใบหน้า ที่สามารถแก้ได้ด้วย L'Oreal Paris Revitalift Clinical Grade ครับ กับส่วนผสมทรงพลัง Pro Retinol เอกสิทธิ์เฉพาะของ L'Oreal Paris ครับ จัดการริ้วรอยแบบอ่อนโยน สามารถใช้ได้ในทุกวัน ไดเพปไทด์ครับ ช่วยเรื่องความหย่อนคล้อย ช่วยยกกระชับ และวิตามิน CG ขอบพระคุณทุกท่านครับ เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะฮะ ขอเรียนเชิญคุณชมพู่และคุณแป้งยังคงอยู่ต่อนะฮะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับทุกท่านขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้อย่างที่บอกมีทั้งหมด 3 วันเต็ม แล้วก็อยากลาไปด้วยภาพบรรยากาศนี้นะครับให้ได้เห็นถึงความอ่อนเยาว์เหนือกาลเวลามากๆครับทุกท่านขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ L'Oreal Paris Thailand Spokesperson คุณชมพู่อารยา และ New Face of L'Oreal Paris Revitalift มาดามแป้งครับขออนุญาตลาเวทีไปตรงนี้เลยนะครับสำหรับ L'Oreal Paris Revitalift Clinical Grade Clinical Series นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ลาไปกับทั้งสองท่านเลย